สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่าน พบกับป้านิกาอีกแล้วนะคะ อันนี้ป้าอยู่ข้างบ้าน อยู่สวนเล็กๆของป้าเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยนะคะเป็นสตรอเบอรี่ที่ป้าปลูกใส่กระถางเอาไว้ มีนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวป้าจะตัดนะคะ อันนี้เป็นที่ป้าใส่กระถางเอาไว้ ป้าไม่ได้ปลูกเยอะนะนะคะ แต่ป้าก็มีพอให้ได้เก็บกิน เนี่ยนะคะ ป้าจะตัดโดยการใช้มีดสองแบบ อันนี้เป็นกรรไกรธรรมดาค่ะ แล้วแต่ใครจะสะดวกนะคะ แต่ป้าจะชอบแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ เขาจะงามมากเลยช่วงเดือนสิงหา สตรอเบอรี่นี่จะต้องตัดสองช่วงนะคะ สามช่วงก็ว่าได้ช่วง ช่วงนี้ก็สิงหานี่ต้องตัด แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ดินบำรุงดินเขาไว้ แล้วก็จะตัดอีกทีหนึ่งช่วงก่อนที่เขาจะออกลูกรดน้ำพรวนดินอย่างดีให้ปุ๋ยอย่างดีช่วงประมาณเดือนเมษานะคะ หลังจากหิมะละลายไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วออกลูกออกผลแล้วหลังเดือนมิถุนาพฤษภาก็ตัดอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็มาตัดสิงหานี่อีกทีหนึ่งตัดบ่อยนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะไม่งามไม่ให้ผลค่ะนะคะ เนี่ยจับขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ เราจะไม่ตัดตรงที่เป็นใบเล็กๆ เป็นฝรั่งเยอรมันจะเรียกหัวใจของเขานะคะ เรียกแฮส เรียกหัวใจ ก็คือพวกใบพวกช่อเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ที่ข้างล่างอย่างเงี้ย จะไม่ตัดก็คือรวบขึ้นมาเลยค่ะ รวบขึ้นมาเลยนะคะ รวบขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ ตัดเท่าที่เราเห็นนี่แหละค่ะ ให้ให้เหลือตรงช่วงหัวใจเอาไว้นะคะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ เนี่ยตัดออกมาเลย ให้อยู่อย่างนี้ค่ะ ให้เหลืออย่างนี้ อันนี้เป็นไหลบ้านเราเรียกไหลใช่ไหม บ้านเราเรียกไหล ไหลแรกลูกแรกของเขาเก็บเอาไปทำพันธุ์ต่อได้นะคะ หากเราจะทำพันธุ์ก็จะเอาไหลแรก ถ้าไหลยาวออกไปอีกช่วงที่สองก็จะไม่ไม่เอาทำพันธุ์ค่ะ เขาจะไม่แข็งแรง ถ้าใครอยากได้ไว้ทำพันธุ์ก็เก็บไว้นะคะ ฝังดินลงไปให้เขาออกรากอีก แล้วค่อยตัดออกไปปลูกต่อก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการก็ให้เอาออกนะคะ อันนี้ป้าไม่ต้องการป้าจะเอาออกนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องถ่วงความเจริญนะคะ เนี่ยเราเอาออกไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ มาดูตอนหลังว่า จะทำยังไงต่อนะคะ ตอนนี้ตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ทำความสะอาดให้เขาหน่อยนึง แล้วป้าก็จะใส่ดินดีให้เขานะคะ อันนี้เป็นดิน ดินปุ๋ยค่ะ ดินปุ๋ยหมักนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นดินดีค่ะ ดินของบ้านฝรั่งนี่แหละ ถ้าใครมีดิน ปุ๋ยหมักเองก็ใส่นะคะ ให้ความอบอุ่นรากของเขาด้วย แล้วก็ ให้อาหารใหม่ให้เขาด้วยค่ะ ค่ะ บางอันป้าก็ ลิออกทิ้งอยู่นะคะ แล้วปีหน้าเขาก็จะงามให้เราค่ะ ก็จะงามมากเลย แล้วก็ให้ลูกให้ผลเรานะคะ เนี่ยแบบนี้ละค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ สำหรับการดูแลรักษา เอ่อ สตรอเบอรี่นะคะ ทำแบบนี้เป็นประจำทำทุกที่ละค่ะ ทุกแห่งก็จะได้ผล ลูกสวยๆงามๆนะคะ ตรงบริเวณนี้ป้าก็มีอยู่แปลงนึงค่ะ อันนี้ปลูกลงดิน แต่เมื่อกี้ที่ป้าจะมีแบบ แบบกระถางสองสามกระถางนะคะ ในกระถางเราก็ ดูแลรักษาง่ายหน่อย แล้วก็สำหรับคนมีพื้นที่น้อยน่ะนะคะ อันนี้ป้าปลูกเอาไว้นี่ตรงนี้มีสองพันนะคะ เนี่ยป้าก็จะทำเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นแหนงเป็นไหลแบบนี้ เราก็เอาออกได้ค่ะ เราไม่ต้องเสียดายนะคะ ถ้าเราจะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์เราก็เหมือนป้าบอกคือ คือไหลแรกที่ออกจากต้นแม่นะคะ ไหลแรกที่ออกจากต้นแม่ เราถึงจะเก็บนะคะเนี่ย เราถึงจะเอาเป็นทำพันธุ์ ถ้าไหลยาวออกไปเป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกหลานไหลออกไป เขาฝรั่งเขาจะไม่เอาทำพันธุ์นะคะ จะทิ้งไปค่ะ เขาจะไม่ค่อยเจริญเติบโตดี เนี่ยค่ะ เนี่ยไหล เนี่ยไหล ไหล ไหลลูกค่ะ ต้น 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 ต้นแม่แล้วก็ต้นลูก ถ้ามีไหลยาวออกมาอีก เขาก็จะตัดทิ้งไป จะไม่เอาทำพันธุ์ ถ้าเอาทำพันธุ์ต่อเขาก็จะเลี้ยงไหลลูกแบบนี้ค่ะ นี่อีกกระถางหนึ่งนะคะ ที่ป้าเพิ่งปลูกเมื่อตอน อ่า หน้าร้อนที่ผ่านมา ก็ดูดีงามแล้วค่ะ มีสองชนิดเหมือนกัน ป้าจะให้เขาเป็นลูกผสมนะคะ อันนี้เป็น เป็นพันธุ์ลูกขาว กลิ่นสับปะรดนะคะ รสชาติจะเหมือนคล้ายๆสับปะรด ลูกขาวๆเล็กๆ มันลูกเล็กไปค่ะ เขาบอกว่าให้ปลูกผสมกับพันธุ์ทั่วไป ป้าก็เลยเอามาปลูกผสม เพื่อที่จะช่วยให้ลูกใหญ่ขึ้น รสชาติดีขึ้น นะคะ อันนี้ป้าก็จะตัดเหมือนกัน อันนี้ไหลนะคะ ที่ป้าบอกไหลของเขาเนี่ย ถ้าเป็นลูก ลูกไหลเนี่ยออกจากต้นแม่อย่างเงี้ยเอาไปทำพันธุ์ต่อขยายพันธุ์ต่อได้ จะขยายโดยการตัดไปลงดินเลย ให้เขามีรากเองหรือว่าจะเอา ปล่อยเอาไว้อย่างนี้แล้วให้เขามีรากก่อนแล้วค่อยเอาไปขยายได้ค่ะหรือจะฝังลงไปในดินอย่างนี้ก่อน นะคะฝังไว้ให้เขาติดคากันไว้แล้วพอเขาแข็งแรงก็มาตัดตรงนี้ออกแล้วก็เอาลูกเขาไปปลูกต่อขยายพันธุ์ต่อแต่ตรงนี้นะคะฝรั่ง จะไม่นิยมเอาไป ที่เป็นหลานไหลนะคะ จะไม่นิยมเอาไปทำพันธุ์เขาก็จะดึงทิ้งเพื่อที่จะไม่ให้มัน กินแรงต้นแม่ด้วย หรือต้นลูกอย่างนี้ด้วยนะคะแต่ว่าป้าไม่ขยายพันธุ์ทั้งสองอย่าง ป้ามีพอแล้วป้าก็จะดึงทิ้งค่ะ นะคะป้าก็จะเอาออกทิ้งเลย ไม่ให้เขาดึงต้นแม่ เพราะว่าอยู่ในกระถางเนี่ย เขาต้องการพลังงานมากๆเลย อันนี้ป้าจะดึงออกเลยค่ะแล้วป้าก็จะตัด เหมือนเดิมค่ะ เหมือนต้นนี้นะคะ แล้วก็จะตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยค่ะ พวกนี้ก็ทิ้งไปเลย เดือนปีหน้านะคะ ปีหน้าเดือน ก่อนเมษาก็มาตัดแล้วก็ มาเลาะพวก พวกกิ่งแบบนี้ทิ้งอีก ใบแห้งใบอะไร กิ่งที่ตายอย่างนี้ทิ้งอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใส่ปุ๋ยอะไรอีกรอบหนึ่ง รดน้ำมากๆนะคะก่อนเมษาช่วงนั้นจะเป็นช่วงเขาผลิต พลังงานเพื่อที่จะออกดอกออกผลใหม่นะคะ วันนี้อากาศอึมครึมค่ะ แต่ป้าอยากจะไปเก็บลูกแบร์เล่นของป้า ลูกพวกเอ่อแบล็คเบอร์รี่ ข้างทางนะคะแบล็คเบอร์รี่ป่า ป้าเคยมาเก็บ ช่วงฤดูกาลนี้ละค่ะ ป้าจะเอาไปทำแยมนะคะ ลูกเบอร์รี่ป่าเนี่ย เขาจะลูกไม่ใหญ่แล้วค่ะ แต่ว่าเขาเกิดจากธรรมชาติข้างทางเขาจะอร่อยมากค่ะเวลาเราทำแยมทำอะไร หรือเอาไปปรุงอาหารแบบฝรั่งอะนะคะทำน้ำซอส ซอสหวานกินกับพวกเนื้ออบเนื้ออะไร แบบฝรั่งนะคะ เดี๋ยวป้าเดินตรงไปตรงนี้ละค่ะมาถึงข้างทางตรงนี้นะคะ จะเป็นลูกต้นแพรเล็กๆต้นลูกแพรเล็กๆซึ่งก็ มีคนเก็บไปบ้างแล้วล่ะเพราะว่ามันต้นเตี้ยนะนะคะจะเหลืออยู่แต่ตรงปลายๆก็ที่เขาปลูกเอาไว้เดี๋ยวป้าดูก่อน ร่วงเต็มดินอีกแล้วล่ะค่ะ ก็เอาไว้ให้พวกสัตว์พวกอะไรกิน อะไรก็ว่ากันไปเนาะ เดี๋ยวป้าจะมุ่งหน้าไปเก็บ ลูกแบล็คเบอร์รี่ของป้าค่ะ โน่นข้างหน้าโน่น ตอนนี้ป้าเดินผ่านป่า ทุ่งดอกเอ่อต้นกวางตุ้งที่ป้าว่าน่ะนะคะ ที่เขาชาวนาเก็บเกี่ยวไปละเขายังไม่ได้มาไถคลาดเพื่อที่จะปลูกอย่างอื่น แล้วเมล็ดเล็กๆของเขาก็ร่วงหล่นเต็มพื้นไปหมด เนี่ย แล้วก็เกิดใหม่ๆ เยอะแยะเลยค่ะ ป้าเก็บเอาไปทำ อะไรก็ได้เอาไปคั้นส้มเป็นส้มผักแบบคนอีสานเราก็ได้ค่ะ นะคะ มันเยอะจริงๆเห็นไหมคะสวยไหม เขียวขจี สวยไปหมดเลย เนี่ย โอ้ย ถ้าเขาเขาแป๊บเดียวนะคะเขาถ้ามาดูอีกพรุ่งนี้มะรืนนี้นี่จะสูงเป็น เป็นหลายนิ้วเลยค่ะ เนี่ย สวยมากเลย ป้าเก็บซะหน่อยนึง ป้าจะเอาไปทำเอาคั้นส้มค่ะ ป้าจะเอาไปคั้นคั้นเกลือ นะคะ คั้นเกลือซะหน่อย ตอนนี้ป้าเก็บได้เยอะเหมือนกันนะคะดูสิ ถ้าไม่ได้ลูกบอมเบียเล่นที่ป้าจะมาดูมาเก็บมานะคะก็ได้ผัก ผักกวางตุ้งฝรั่งเนี่ย ต้นเล็กๆเนี่ยต้นอ่อนกวางตุ้งเนี่ย ไปทำคั้นเกลือคั้นส้ม ไว้กิน หรือว่าทำเป็นส้มผักแบบคนอีสานหรือว่า คั้นเกลือสักหน่อยนึงแล้วบีบน้ำออกแล้วหั่นหั่นหั่นเล็กๆแล้วก็ผัด ผัดกับหมูเค็มเล็กๆน่ะนะคะ อ่าของฝรั่งหรือว่าจะผัดแบบน้ำมันหอยบ้านเราก็ได้ ป้าเคยกินของเพื่อนคนจีนนะคะ ป้ามีเพื่อนคนจีนเขาจะปลูกผัก แล้วเขาก็จะหว่านกินอย่างเงี้ยค่ะผักพวกผักกาดกวางตุ้งผักอะไรก็ช่าง ขนงคะน้าเขาหว่านเขาแปะอย่างป้าไม่เป็นเขามาเรียนแปะจากป้านี่แหละแปะให้ต้น ห่างๆกันแล้วต้นอวบๆเขาเขาจะหว่านแบบนี้ก่อนแล้วเขาก็จะ ถอนกินค่ะเขาก็จะคั้นเกลือแล้วก็เอามาผัด อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ทำให้เปรี้ยวทำให้แค่คั้นเกลือเอาน้ำขมน้ำเค็ม น้ำหืนอะไรของผักออกแล้วก็ เอามาผัด ผัดแห้งๆกิน กับข้าวต้มหรือว่าข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยเหมือนกันค่ะป้าก็เรียนรู้จากเขาป้าว่าบางอย่างน่ะ เราก็ได้จากคนอื่นมาเป็นวิชาเหมือนกัน ต้นอ่อนพวกนี้นะคะ กินรากเขาก็กินรากค่ะ เขาถอนต้นเล็กๆพืชที่เขาปลูก เล็กๆขึ้นมาเป็นรากอย่างเงี้ยเขาก็เอามาผัด มาคั้นเกลือแล้วก็ผัดกินแบบมีรากด้วยเพราะว่าในรากพืชโดยเฉพาะพวกผักกาดผักตระกูลผักกาดแบบเนี้ยก็จะมีประโยชน์นะคะ มีความขมๆหน่อยนึง เรากินไม่มากมันก็มีประโยชน์เนี่ยแหละค่ะป้าจะเอาไปแบบนี้ละค่ะเดี๋ยวป้าจะเอาไปทำค่ะ ป้าพอแล้วค่ะ เอาแค่นี้ก่อนวันหลังมาดูใหม่ถ้าป้าต้องการอีก คิดว่าชาวนาคงยังไม่มาไถ ไถกลบหรอกค่ะเนาะเอาแค่นี้ก่อน ไปกันค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็จะทำให้แน่นค่ะ ต้องมีนิ้วมือไม่ครบนะคะ อุบัติเหตุสมัยหนุ่ม นิ้วมือพิการ ค่ะหลายสายแต่ว่าทำได้หมดนะคะ เขามีพรสวรรค์นะคะ ก็ทำงานช่างอะไรได้หมดเก่งค่ะ จะเช็ดเช็ดซิลิโคนออกนะคะ Das ist kein, keine Silikon ist.
Das ist Silikon.
Ach so, okay. Kleber für, für den äh, Tape, ne? Nicht für den Waschbecken.
นี่เป็นซิลิโคนค่ะ แต่ว่าอันต่อไปก็จะเป็น ซิลิโคนรอบอีกรอบหนึ่งค่ะ รอบสุดท้าย ด้านนี้เสร็จละก็ดูสวยดีค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ทำไม่ใช่ มืออาชีพนะคะ แต่ แต่สวยไหมคะลุงทำสวยเนาะ อันนั้นเราต้องแกะ แกะไอ้แผ่นสีเหลืองออกตอนเสร็จนะคะ กันเลอะ จริงๆแล้วก็มีไม้ขูดนะนะคะ กดซิลิโคนให้เรียบ แต่ลุงน่ะ ใช้แบบ ไม้ไอติมค่ะ ที่ที่น้องก็ซื้อมากินเมื่อกี้ ไอติมเหลือก็ ลุงเลยขอเอาไม้มาขูดอันนี้ค่ะ ขูดซิลิโคนให้เรียบ เดี๋ยวก็จะทำให้เรียบอีกรอบหนึ่งค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้ป้าเหนื่อยมากกับลุง ไปทำงานช่วยน้องสาวทำครัวหลายอย่างค่ะ น้องสาวสามี ป้าก็เลยทำอาหารง่ายๆค่ะ วันนี้อบลาซานญ่าอิตาลีนะคะ ให้ลุง เนี่ยค่ะหอมหวนเลย แต่ว่าของป้าป้ากินอาหารไทยค่ะ หมูหวาน หมูหวานของป้า ใส่ผักกะหล่ำผัด ผัดฟักทองใส่ไข่ เมื่อวันก่อนเราพริกน้ำปลาแล้วก็ข้าวค่ะ ข้าวผัดค่ะ แล้วก็จะมีการดื่มไวน์สักนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น ของป้าค่ะ ส่วนมากลุงจะไม่ดื่มนะคะ ป้าขอจบคลิปนี้ วันสำหรับวันนี้อาหารง่ายๆของป้า ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ